โสมแดงอาหารชูกำลังสำหรับพืชชีวภาพ 100% รู้จักไม่รู้จน ช่วยลดต้นทุน เพิ่มพูนผลผลิต ปลอดภัยต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อม โสมแดง โสมแดง คุณภาพเหนือราคา
โอ้ยยาลงพื้นหมดแล้วนี่แน่นอน
โสมแดงแรงฤทธิ์ช่วยพิชิตความยากจน ทุกคนหลายคนให้หลุดพ้นการเป็นหนี้
หมดเลย
ชี้ทางให้รวยเป็นตัวช่วยให้ชีวิตอยู่ดีกินดีเป็นเศรษฐีมีสตางค์ก่อนเคยยากจนหนี้สินล้นจนท่วมหัวจิตใจมองมัวเลี้ยงครอบครัวอย่างสิ้นหวังเหมือนมีเทวดาทรงผ่อนหลีกหน้ามาชี้ทางจุดไฟ
ยาฆ่ายาหญ้า
สว่างส่องหนทางให้หากิน ทำนาทำไร